สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วประยุทธ์อ่วมหนัก เผยผลสำรวจคะแนนนิยมนั่งนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์ทรุด อุ๊งอิ๊งพุ่ง ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้เปิดเผยผลสำรวจของประชาชน เรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมือง รายไตรมาสครั้งที่ 2/2565 ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายน ปี 2565 จากการสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับ 1 ร้อยละ 25.28 ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทย เพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ชื่นชอบพรรคเพื่อไทย นโยบายของพรรคทำได้จริง ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตรและเป็นบุตรสาวของคุณทักษิณชินวัตร อันดับ 2 ร้อยละ 18.68 ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับ 3 ร้อยละ 13.24 ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกล เพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ชื่นชอบอุดมการณ์ทางการเมือง และชื่นชอบนโยบายของพรรคก้าวไกล อันดับ 4 ร้อยละ 11.68 ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เพราะเป็นคนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์สุจริต ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบ นโยบายสามารถช่วยเหลือประชาชนได้จริง และต้องการให้บริหารประเทศอย่างต่อเนื่อง อันดับ 5 ร้อยละ 6.80 ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคไทยสร้างไทย เพราะชื่นชอบผลงานในอดีต มีประสบการณ์ด้านการบริหาร ซื่อสัตย์สุจริต ขณะที่บางส่วนระบุว่าต้องการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาบริหารประเทศ อันดับ 6 ร้อยละ 6.60 ระบุว่าเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พรรคเสรีรวมไทย เพราะเป็นคนตรงไปตรงมา พูดจริงทำจริง น่าเชื่อถือ มีความซื่อสัตย์สุจริต และเชื่อมั่นในการทำงาน อันดับ 7 ร้อยละ 4.20 ระบุว่าเป็นดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ เพราะมีความรู้ความสามารถ ตั้งใจในการทำงาน ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบแนวคิดและทัศนคติในการทำงาน อันดับ 8 ร้อยละ 3.76 ระบุว่านายกรณ์ จาติกวณิช พรรคกล้า เพราะมีความรู้ความสามารถ เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ มีประสบการณ์ด้านการบริหาร ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบผลงานที่ผ่านมา อันดับ 9 ร้อยละ 2.92 ระบุว่าเป็นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว พรรคเพื่อไทย เพราะเป็นคนที่พูดจริงทำจริง และมีความน่าเชื่อถือ ชื่นชอบพรรคเพื่อไทย ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบผลงานที่ผ่านมา อันดับ 10 ร้อยละ 1.68 ระบุว่าเป็นดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ เพราะมีความรู้ความสามารถ เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ เป็นคนที่พูดจริงทำจริง และมีความน่าเชื่อถือ ขณะที่บางส่วนระบุว่าเชื่อมั่นในการทำงาน อันดับ 11 ร้อยละ 1.56 ระบุว่าเป็นนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ พรรคประชาธิปัตย์ เพราะชื่นชอบผลงานที่ผ่านมา และชื่นชอบพรรคประชาธิปัตย์ อันดับ 12 ร้อยละ 1.52 ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย เพราะชื่นชอบผลงานที่ผ่านมา ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบนโยบายพรรคภูมิใจไทย ร้อยละ 2.08 ระบุอื่นๆได้แก่ นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์ นางสาวกัญจนาศิลปอาชาพรรคชาติไทยพัฒนา นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมพรรคไทยภักดี นายวันมูฮัมหมัดนอมทาพรรคประชาชาติ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณพรรคพลังประชารัฐ นายเทวัญ ลิปตพัลลภพรรคชาติพัฒนา ดร.อภิชาติ ซำศิริพงษ์พรรคพลังประชารัฐ นายชวนหลีกภัยพรรคประชาธิปัตย์ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์พรรคไทยศรีวิไล ดร.วิโรจน์ ลักขณาอดิศรพรรคก้าวไกล และนางช่อทิพย์ ส่งวัฒนา และเมื่อเปรียบเทียบกับผลการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ 1/65 เดือนมีนาคม ปี 2565 พบว่าผู้ที่ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคเสรีรวมไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วพรรคเพื่อไทย และนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์มีสัดส่วนลดลง ในขณะที่ผู้ที่ระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตรพรรคเพื่อไทยจากร้อยละ 12.53 ขึ้นมาเป็นร้อยละ 25.28 และนายกรณ์ จาติกวณิชพรรคกล้ามีสัดส่วนเพิ่มขึ้นตรงกันข้ามกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่มีคะแนนลดลงจากเดิมร้อยละ 12.67 ลงมาเหลือร้อยละ 11.68 เท่านั้น ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงพรรคการเมืองที่ประชาชนสนับสนุนในวันนี้พบว่าอันดับ 1 ร้อยละ 36.36 ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทย อันดับ 2 ร้อยละ 18.68 ระบุว่าไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลย อันดับ 3 ร้อยละ 17.88 ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกล อันดับ 4 ร้อยละ 7.00 ระบุว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐ อันดับ 5 ร้อยละ 6.32 ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ อันดับ 6 ร้อยละ 3.04 ระบุว่าเป็นพรรคเสรีรวมไทย อันดับ 7 ร้อยละ 2.96 ระบุว่าเป็นพรรคไทยสร้างไทย อันดับ 8 ร้อยละ 2.68 ระบุว่าเป็นพรรคกล้า อันดับ 9 ร้อยละ 2.56 ระบุว่าเป็นพรรคภูมิใจไทย และร้อยละ 2.52 ระบุอื่นๆได้แก่พรรคสร้างอนาคตไทย พรรคไทยภักดี พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนา พรรคประชาชาติ พรรคเศรษฐกิจใหม่ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคไทยศรีวิไลย์ และพรรคครูไทยเพื่อประชาชน และเมื่อเปรียบเทียบกับผลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ 1/65 เดือนมีนาคม ปี 2565 พบว่า ผู้ที่ระบุว่าไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลยและพรรคประชาธิปัตย์มีสัดส่วนลดลงในขณะที่ระบุว่าพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย พรรคไทยสร้างไทย พรรคกล้าและพรรคภูมิใจไทย มีสัดส่วนเพิ่มขึ้น งานนี้วงแตก รัฐบาลประยุทธ์เละคาสภาแน่ สาวไส้กันเอง ศึกซักฟอก แฉกันยับ ในๆก็ถือเป็นศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ นัดสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้ ฝ่ายค้านจึงจัดเต็ม แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ลับลวงพราง ให้ฝ่ายรัฐบาล มึนๆงงๆ กักกัน จนวินาทีสุดท้าย เพราะต้องถือว่าศึกซักฟอกครั้งนี้เป็นสงครามครั้งสุดท้าย ขยี้ในเวทีสภา ที่ฝ่ายค้านเปิดเกมเชือด ไม่ได้หวังเสียงยกมือในสภาแต่หวังไปที่เวทีนอกสภาอย่างการยื่นปปช.เชือดลงดาบซ้ำสองและขยายผลไปเปิดแผลในศึกเลือกตั้งปี 66 เพราะไม่เช่นนั้นคงไม่จัดเต็มบรรดากล่องดวงใจของแต่ละพรรคเอาแค่ขุมอำนาจทหารเท่า3ปอที่อยู่ในอำนาจมาตั้งแต่การยึดอำนาจรัฐประหารในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 ผ่านไป 8 ปียังอยู่กันครบ ทั้งพี่ใหญ่พี่รองน้องเล็ก และมีแนวโน้มที่จะต่อยอดอำนาจเป็นเสือนอนกินต่ออีกหนึ่งสมัย ขณะที่นั่งร้านใน3พรรคร่วมรัฐบาล พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ โดนกันทั่วหน้า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่ตอนนี้ทั้งบิ๊กตู่และอีก 10 รัฐมนตรีก็เก็งข้อสอบ เพื่อให้ผ่านศึกซักฟอกด่านหินครั้งสุดท้ายไปให้ได้ ไม่ถูกเชือดคาเวทีสภาผู้แทนราษฎร ล่าสุดสัญญาณจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์ พรรคภูมิใจไทย ชัดขึ้นสำหรับบรรดาสสฝากเลี้ยงของจริง ที่ต้องแสดงตัวในการลงมติไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ยกมือหนุนอนุทินศักดิ์สยาม เปิดหน้าเต็มตัวในการเข้าสู่บ้านภูมิใจไทย ในศึกเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งจะมีเสียงมากกว่า 7 สสงูเห่า ที่โหวตสวนมติพรรคเพื่อไทย ในการรับหลักการ ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2566 วาระแรกที่ผ่านมา ที่ตอนนี้แว่วๆว่ามีเยอะกว่าแน่นอน และที่ต้องเสียวที่สุดคงหนีไม่พ้น2ปอ คือบิ๊กตู่กับบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และ 3 รัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐ สันติ ชัยวุฒิสุชาติ ก็ต้องไม่ประมาทกับเกมซ่อนแต้ม ที่วันนี้ผู้กองคนดัง ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ตัวแปรสำคัญของเสียงสสพรรคร่วมรัฐบาล ที่ตอนนี้มีสสในมือไม่ต่ำกว่า 32 คน และประกาศชัดว่างานนี้จะขอดูข้อมูลข้อเท็จจริง รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายเป็นรายบุคคลเท่านั้น ใครชี้แจงเคลียร์ก็ยกมือให้ ส่วนไม่เคลียร์ก็ไม่ให้เสียง และวิปรัฐบาลไม่มีผลที่จะมาสั่งให้ทำตามมติวิปรัฐบาล แถมล่าสุดยังมีศึกสสพรรคร่วมรัฐบาลระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ในการประกาศซักฟอกกันเอง ระหว่างกระทรวงพลังงานกับกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร งานนี้อาจมีข้อหาหมั่นไส้จากเสียงซ่อนแต้มที่อาจต้องใช้กล้วยหลายไร่เพื่อหนีคะแนนบ๊วยโหล่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม.